ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ร้านดอกไม้ ร้านต้นไม้นะคะ เดี๋ยว เดินเข้าไปข้างในพอดี ที่จอดรถด้านหน้าไม่ว่างไง ก็เลยมาจอดข้างหลัง อยากจะไปเดินสวนข้างนอกอ่ะแต่มิเตอร์ไม่ไปเพราะมันตอนนี้มัน สามโมงแล้ว อาจจะไปพรุ่งนี้หลังดูหนัง ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะซื้ออะไร เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อน แต่ว่าคงซื้อแบบที่เป็น เขาเรียก perennial นะ ก็คือ ปลูกแล้วมันจะกลับมาอีกนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูกันไปก่อน คราวนี้พดเอา เอากล้องมาไว้ห่างจากที่หูไอ มือจับรถเข็นนะ เพราะปีที่ปีก่อนเคยจำได้อยู่ครั้งหนึ่งอะ เข็นไปด้วยแล้วก็จับไปด้วย วิดีโอออกมาสั่นมาก เทอมนี้น่าจะไม่สั่น ข้างนอกนี้เขาจะเป็นแบบว่า เดี๋ยวเดินพาเดินเที่ยวก่อน เป็นแบบว่าเขาเรียกแอนนวลนะ ก็คือ มันจะอยู่ได้แค่ แค่อากาศ อากาศร้อนนี่แหละ พอฤดูหนาว ก็จะตายหมด แล้วเราก็ ต้องปลูกใหม่ เพราะว่าตายหมดมันก็จะไม่กลับมาอีกนะคะเขาจะมีเป็นห้อยๆด้านหลังเห็นปะ ไปดูไหม ไปดูก็ได้ เดี๋ยวพาไป อุ้ย ร้านตรงนี้จะอยู่ใกล้บ้านมากขับมาประมาณ สิบนาที แล้วก็เขามีเยอะอ่ะก็เลยชอบ เห็นไหมสวย เคยปลูกมันก็เรียกอะไร อันนี้ อันนี้ดาวเรืองมั้งเนอะเนี่ย น่าจะเรียกว่าดาวเรืองนะ ห้อยๆเนี่ย มันก็สวยดีนะ แต่ว่า ก็ไม่ซื้อเพราะเดี๋ยวมันหมด มันหมดร้อนมันก็ตายแล้วมันก็ไม่มาอีกอะ่ะ เสียดายตังค์ เพราะว่ามันต้องซื้อบ่อยๆ ต้องซื้อทุกปีอ่ะ เดินอ้อมนะ ไม่เดินไปถึงตรงนู้นนะ อ้อมไปแล้วกัน โอ้ย อันนี้เขาเป็นเหมือนดอกผักบุ้งใช่ป่ะ แต่มันไม่ใช่มั้ง อันนี้ดอกคล้ายๆดอกผีเสื้อนะ เยอะแยะเลยเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างใน ข้างในจะมีเยอะเลย อันนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียกหงอนไก่ใช่ปะ เคย เคยปลูกที่บ้านกันนะ แต่ไม่รอด ตาย นี่ดอกเล็กๆ ไม่รู้เรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า โบเนต นะคะ ก็เริ่มร้อนแล้ว ฝั่งนี้ก็จะมีสวยๆอ่ะ ห้อยๆอ่ะ เออ สวยดี อันเนี้ยมันจะเหมือนเหมือนดอกผักบุ้งนะ แต่มันไม่ใช่อ่ะ มัน มันชื่อว่า Madness Melodnix อะไรเนี่ยแหละ ไปดูข้างในกันดีกว่า เออดูข้างนอกก่อนก็ได้ จะมี ข้างนอกตรงนี้ อีก ก็จะเป็น แอนนวลเหมือนกัน ก็คือ ตายแล้วไม่กลับมานั่นเองนะคะ ต้องเปลี่ยนทุกปี นะคะ ตรงนั้นมันจะมีเยบาร่าเดี๋ยวรถหลบรถกันรถมา มีเยบาร่าอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวต้องต้องเดินอ้อมไป อ๋อแล้วก็ตรงต่อกันน่ะ เขาจะมีขายกระถางด้วยนะ เหมือนจตุจักรด้านหลังนะจตุจักรบ้านเราอะ โอเค เดินอ้อมไปดูเยบาร่า ก็น่าซื้อนะ ถ้าเกิดว่ามันกลับมาอีกนะ นี่ตรงเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปข้างในกัน สวยสวย สดชื่น ตรงนี้เยเบล่าเยอะเลย เขาทำไว้ใน กระถางแบบแขวนแล้วก็เป็นแบบไม่แขวนใช่ไหม เยเบล่าทั้งนั้นเลย แล้วก็เขาจะมีแบบแขวนมันเขาเรียกซินเนีย นี่เยเบล่าในกระถาง ไม่ไม่แขวน สวยใช่ไหมเราก็ถ่ายรูปตรงนี้หน่อยดีกว่า สวยชอบ สวยไหม ตรงนี้เขาเรียกดอกอะไรอ่ะ แขวนแขวน อุ้ยตรงนั้นเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ เขาเรียกอะไรเนาะเดี๋ยวหาป้ายซินเนีย มันเขียนไว้เนี่ย ซินเนีย เขาก็จะมีบอกที่ป้ายทุกป้ายอะนะว่า จะปลูก แบบไหนอยู่ในเขาจะมีแบบว่า place in sun or partial sun ก็คือ อยู่ในแดดหรือว่าแดดบางส่วนก็ได้ แล้วมันก็มีบอกว่าดอกจะออกช่วงไหนจะต้องรดน้ำแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ย สวยใช่ไหม เอาละแล้วเดี๋ยวไปเราไปข้างในกันเยอะแยะเลยนะ กระถางที่เห็นนี่สิบห้า สิบห้าเก้าเก้านะ ก็เท่ากับ อ่าคูณสามสิบไปอะ ต่อกระถาง นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรา ไปข้างในกันดีกว่า ด้านไหนด้านนู้น เพราะเพราะต้นไม้ที่เราจะซื้อจะอยู่ฝั่งนู้น อุ้ย ถ้าจอดปกติจะจอดข้างหน้าไงมันติดถนนแต่เมื่อกี้มามันไม่มีที่ให้จอด สวยเปล่า แต่ปีนี้ดูเหมือนดอกไม้เขาจะน้อยอ่ะเพราะปกติมามันจะเยอะกว่านี้ เนี่ยไอไอดอกข้างหน้าเขาเรียกอะไรอ๋อ foxglove foxglove เก้าบาทเก้าสิบเก้าที่บ้านก็มีนะ แต่เห็นใบมันออกมาแล้วแต่ไม่รู้มันจะมีดอกให้ดูป่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามปีนี้เดี๋ยวถ้ามีดอกจะถ่ายรูปให้ดูที่บ้าน มันจะเป็นเหมือนระฆังอ่ะเห็นปะ สวยดีมีหลายสีนั่นมีสีส้มๆ สีส้มๆสีขาวสีม่วง แล้วก็ต้นอันนี้ อาเซเลียที่บ้านมีมีหน้าบ้านต้นเล็กๆแล้วก็มีข้างบ้านต้นใหญ่ แล้วก็ดอกกุหลาบ เยอะเลย แล้วก็จะต้นนี้ ต้นนี้ที่บ้าน ที่บ้านได้มาฟรีหนึ่งกอแล้วหญ้ามันขึ้นหมดเลยก็เลยตัดมันออกไม่รู้มันจะงอกกลับมาให้หรือเปล่า ปกติเขาจะแขวนแขวนดอกไม้ไว้ตรงนี้เขาย้ายไปแขวนข้างนอกหมดแล้วมั้งมันก็เลยไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอ้ยกุหลาบสวยไหม เดี๋ยวซื้อกุหลาบอยากว่าจะซื้อกุหลาบไปวางเพิ่มอ่ะเพราะว่า อุ้ยแต่กุหลาบแพงอ่ะยี่สิบเจ็ดเก้าเก้าเนี่ยอุ้ยแต่ดอกสวยอ่ะ มันมีมันมีต้นไม้อยู่ที่บ้านกระถางหนึ่งมันออกดีดีแล้วชอบมีแมวมานอนแล้วพัง เมื่อกี้โปก็เลยยกไปไว้หลังบ้านเดี๋ยวโปถ่ายรูปกุหลาบหน่อยนะ ไปกันต่อ โหยหอมด้วยโอ้โหดอกนี้แดงฉานเลยเห็นไหม สวยมากเลยอ่ะ ที่บ้านยังไม่ออกดอก โหแต่มายืนอยู่ใกล้ๆแล้วก็หอมฉุยเลย เออต้นนี้น่าซื้อต้นนี้เท่าไหร่วะดูราคาดิ ยี่สิบห้าโอ้ยสามสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าเนี่ยแพง มันเป็นกุหลาบหนูเออเพราะมีอยู่ต้นหลังเอ่อต้นหน้าบ้านมีอยู่สองต้น กุหลาบสีเหลือง สวยอ่ะ นี่เดินตากแดดนะดีไม่ดีกลับไปตัวดำอันนี้โอ้โหดอกสีม่วงก็สวยนะ ดูฝั่งนี้เออเออเนี่ยเก้าบาทเก้าสิบเก้าเอออันนี้น่าเอาไปปลูกว่ะ เอาไปปลูกปลูกให้มันห้อยๆปลูกในกระถางเออพวกเราอาจจะซื้ออันนี้ก็ได้สีเหลืองก็มีนี่ ยังไม่ซื้อยังยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอาอะไรบ้างเดินดูไปก่อนนี่ดอก สีม่วงม่วงเนี่ยเขาต้องทำเป็นให้มันเลื้อยๆแบบนี้มันจะสวย ถ้าโปรซื้อไปก็ต้องทำให้ให้ดอกเขาเลื้อยมันจะสวย อืม หรือไม่ก็ไปปลูกตรงต้นไม้ให้มันเลื้อยเลื้อยขึ้นต้นไม้เลยอ่ะมันก็น่าจะสวยดีนะ เออดอกเขาสวยดีว่ะ กี่บาทอ่ะ ดูราคาก่อนที่สำคัญ ไม่เห็นราคาเลยอ่ะไม่รู้เท่าไหร่ดูที่กระถางนี่โอ้ยแพงเหมือนกันนะยี่สิบเก้าเนี่ย ยี่สิบเก้าเก้าเก้าเกือบสามสิบอ่ะ เดินต่อไป เรามีงบน้อยเขามี มีสีอื่นด้วยสีขาวมันมันมันออกชมพูชมพูม่วงม่วง นี่ไง เออสวยดีนะแต่มันเท่าไหร่วะโอ้ยแพงอ่ะยี่สิบเก้าเก้าเก้าโอ้ยต้นนี้มีหลายดอกแล้ว ต้องทำให้เลื้อยเนอะเอาดีไหมน่า แต่ต้นมันแพงไปหน่อยอ่ะ เอาดีไม่เอาดีดูนี่ดิ มันสวยดีนะเดี๋ยวขอไปตัดสินใจก่อนว่าจะเอาดีหรือเปล่า เพราะว่ามันแพง แต่ว่าเรามันดอกมันออกมามันสวยดีถ้าเอาแล้วมันต้องปลูก เออไปปลูกตรงหลังบ้านคงจะดีแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดรื้อไปอ่ะ รื้อไป เพราะไม่แน่ใจว่าจะทำรั้วหรือเปล่าไง เพราะถ้าทำไม่ใช่ทำรั้วดิทำระเบียงหลังบ้านใหม่อ่ะ เออนี่ก็สวยว่ะ ดอกมันเป็นยังไงวะ อ๋อมันเป็นดอกเล็กๆอย่างเงี้ย นั่นไงดอกเล็กๆเห็นไหม เป็นดอกน้อยๆแบบนี้ แต่ว่ามันแพงว่ะ ตั้งสามสิบเก้าบาทไง อันนี้ดอกอะไรเอ่ยวันนี้ยี่สิบเอ็ดบาท ถ้าทางถ้าดอกบานน่าจะสวยเหมือนกันนะแต่มันไม่มีบานๆให้เห็นว่ะมีแต่ตุ่มๆอันนี้ที่บ้านมีแล้วเป็นหนาม โอ้ย เอออันนี้อันนี้ดอกอะไรวะอุ้ยมีตุ่มๆเยอะเลยอะ กระถางเท่าไหร่น่าจะแพงอยู่เหมือนกันนะพวกนี้มันเป็นพีเรเนียลอ่ะก็จะแพงอ่ะ ยี่สิบห้าเก้าเก้านะ ยี่สิบห้าเก้าเก้านะ อ๋อมันจะเป็นดอกแบบ เหลืองๆแบบนี้คล้ายๆคล้ายๆดอก มิกกี้เมาส์ golden yellow ดอกน่าจะต้นน่าจะใหญ่ด้วยแหละ ไอ้ต้นไอ้ต้นสูงๆเนี่ย เคยซื้อไปแล้วแล้วมันก็ตาย แล้วมันก็รอดมันตายไปแล้วแล้วมันก็รอดเพราะมันเป็น perennial ไง อันนี้เหมือนต้นกระเจี๊ยบไหม แปดบาทเก้าสิบเก้าเออสวยดีเหมือนกันเนอะเออไม่แพงด้วยแปดบาทเก้าสิบเก้า อาจจะซื้อ ถ้าซื้อก็เดี๋ยวซื้อต้นที่มันดอกออกดอกเยอะๆเนี่ย สักต้นหนึ่ง ไปใส่กระถาง โอ้ย แป๊บหนึ่ง ตรงนั้นก็มีเหมือนเหมือนไอ้ที่ห้อยๆเหมือนข้างหน้า ต้นไม้เขาเขาย้ายไปไว้ข้างหน้าหมดมั้งข้างหลังเลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถ้าปกติข้างหลังมันจะมีเยอะ เออนี่ก็เห็นไอ้ต้นใบเขียวๆเนี่ย ที่บ้านบอกว่ามันมีอ่ะมันงอกขึ้นมาแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นดอก ต้นนี้ก็มีแล้วนะคะหนึ่งต้นหน้าบ้าน ไอ้ต้นดอกเหลืองๆนั่นก็มีนะ ดอกยังไม่ออก หรือจะซื้อไปอีกดีอ่ะมันถูกไง แต่อยากได้ดอกใหม่ๆอุ้ย ข้างใน ข้างในเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะเราเดินดูข้างนอกให้หมดก่อนนะ ต้นเนี้ยไอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ย มันกลับมาแน่นอนแต่มันแพงกระถางหนึ่ง สามสิบเหรียญน่ะ ก็เป็นก็พันน่ะ เขาก็มีผักขายด้วยนะ vegetable plant โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ไงเขากำลังรดน้ำอยู่ ข้างในส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้ที่ ปีเดียวตาย ก็มีผักขายตรงนู้นไปดูผักไหมอ่ะพาไปดูผักก่อนละกัน ผักสมุนไพร ก็มีเหมือนบ้านเราแหละกะเพราโหระพา ต้นน้อยๆเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นผักหมดเลย นี่ไงแบบใบกะเพราใบโหระพา นี่นะคะ โอเค ข้างในแล้วเขาจะมีห้อยๆเยอะ greenhouse เจ้าหน้าที่เขารดน้ำอยู่ อันนี้มันสวยดีนะ แต่มันเป็นแอนนวลคือปีเดียวมันก็ตายอ่ะ มีหลายต้นเลยเห็นไหม แล้วก็มีเป็นใบใบไม้ใบเนี่ยนะก็ก็ ก็ซื้อไปปลูกแล้วนะเออ จริงๆอ่ะมันน่าจะแอนนวลแต่มันก็กลับมานะ เดี๋ยวลองดูไปซื้อไปปลูกใหม่ดีกว่ามันสวยดีนะเป็นใบอ่ะ เดี๋ยววนไปอีกด้านหนึ่งนะคะ สวยไหม ดอกอันนี้สวยดีอ่ะ อยากได้อ่ะ แต่ว่ามันเป็นแอนนวลหรือเปล่าวะ นะเยอะเลยเออเดี๋ยวลองดูหน่อยดีกว่า นี่ก็สวยนะ อืม ไม่รู้มันเป็นแอนนวลหรือพีเรเนียลบดเอาแล้ว สวยดีเนี่ย ไม่รู้กี่บาทเหมือนกัน มันมีตั้งหลายสีนะ สีเหลืองก็มีอ่ะ สีบอนเย็นก็มี และแล้วก็ได้เรียบร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้นนะคะ หกต้น ค่าเสียหายเจ็ดสิบห้าเหรียญเก้าสิบสามเซนต์นะคะ ต่อไปเราก็ขนใส่รถแล้วก็กลับบ้าน โอ้ยร้อนมากเลยได้เหงื่อ ตัวตัวเกียมขึ้น <laughs> โอ้ยร้อน ก็ได้ต้นไม้มา หกเจ็ดต้น ก็เสียไป เจ็ดสิบห้าเหรียญเก้าสิบสามเซนต์อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านไป เอา ลงกระถาง ลงดินสักหน่อย อุณหภูมิข้างนอกอ่ะ แปดสิบแปดฟาเรนไฮต์ แปดสิบแปดฟาเรนไฮต์แล้วมันกี่เซลเซียสล่ะ ลองไปเทียบดูแล้วกัน ไม่รู้เท่าไหร่ ร้อนอ่ะ ดูแดดดิ ไปละ